เฮ้ยอย่าดิ้นดิวะ ถ่ายเลยนะเว้ย
เออกูถ่ายแล้ว
ไอ้ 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 โพสเลย
โหมึง อัพไปแค่20 นาทีเองอะคนดูเป็นแสนเลยว่ะ มึงดังเลยเพื่อน
สวัสดีจ้า อะไรดีจ้า เอ๊ะ นี่ มันคนในคลิปนั้นนี่ ออกจากที่นี่ไปเลยนะ ออกไป ที่เนี่ยไม่ต้อนรับพวกคนใจบาป ไอ้พวกคนบาป ทำแบบนี้ได้ไงตีหมาได้ไงฮะ
เดี๋ยวสิเจ๊ใจเย็นก่อนสิพวกผมแค่มากินข้าวเองทำไมต้องไล่กันด้วยอ่ะ
ไม่ไล่ไม่ได้หรอกเพราะที่เนี่ยไม่ต้อนรับคนบาป คอนเทนต์ดีๆเนี่ยมีไม่ทำกัน อยากจะเป็นคนชั่วนะใช่ไหมก็เป็นไปเลย แต่ไม่ต้องมาที่นี่อีกนะ ไป ถ้าไม่ไปนะฉันจะหาอะไรมาตีพวกแกเหมือนที่แกตีหมา ไปออกไป
เออไปแล้วไปแล้วใจเย็นนะใจเย็นนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยนะ
เออ มึง มีแต่คนเข้ามาด่ามึงเต็มเลยว่ะ
ฮะไหนไหนกูดูหน่อยดิ อุ้ยทำไมเขาด่ากูเต็มเลยอ่ะไหนมึงบอกว่าทำคอนเทนต์นี้แล้วกูจะดังไงแล้วทำไมมีแต่คนด่ากูเนี่ย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
โอ้ยมึงแก้ข่าวให้กูเลย
เออ
ทุกคนครับผมต้องขอโทษกับสิ่งที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดกับเรื่องคลิปด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้ทำร้ายน้องหมาเหมือนในคอมเมนต์เลยนะครับ คนส่วนใหญ่อ่ะมักจะดูคลิปไม่จบแล้วก็คอมเมนต์กันไปก่อนอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์นะครับ เหนื่อยวะ เดี๋ยวเรามาดูน้องกันนะครับ
เออ
เออ โดนต้ม
เป็นหมอนนะครับทุกคน
โอ้ยเหนื่อยวะ เราไปหาอะไรกินดีกว่าปะ
ไป
สิ่งที่อยู่ในถุงอ่ะจริงๆแล้วมันคือหมอนครับแล้วก็เสียงที่ได้ยินอ่ะคือเสียงของเพื่อนผมเองครับเพื่อนผมอ่ะ cover เป็นหมาครับ พวกเราสองคนอ่ะต้องยอมรับผิดที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ด้วยนะครับพวกเราแค่อยากได้ยอดวิวอ่ะไม่ได้คิดก่อนทำต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ผมก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะเวลาผมจะทำคอนเทนต์อะไรอ่ะผมจะคิดให้รอบคอบกว่านี้นะครับจะได้ไม่ทำคอนเทนต์ที่ไม่ดีแบบนี้อีก